มาค่ะน้องๆมาดูแนวทางของเราวันนี้นะคะ ดาววีของเราดาววีพี่กลัวไม่มีเวลา ก็เลยลงซะเร็วๆจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ เนี่ยพี่เพิ่มให้นะ ที่เพิ่มให้นะเมื่อคืนนี้ง่วงจัดง่วงจัด นี่จะว่าละเมอก็ได้ ง่วงจัด เพิ่มนี่นะให้นี่เมื่อคืนเขียนอย่างนี้ เขียนอย่างนี้เขียนไปได้ไงทั้งๆที่ไม่นั่นเนาะ หรือว่ามันจะเด่นไอเนี่ย หรือว่าพี่ไม่ได้ดูหมด งงตัวเองแล้วทีเนี้ย เอาไปก่อนนะคะ เอาไปก่อนพี่จะไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีสีด้วยพี่ก็จะลงให้ใหม่นะตอนนี้เอาไปก่อนเนาะ ถ้าพี่ไม่ลงให้ใหม่ก็คือชุดนี้แหละค่ะนะคะน้องๆค่ะ นะ ขอให้รวยๆปังๆนะคืนนี้เราอีกรอบนะคะดาวีดาวี ดาวี วันนี้ เลขสวยนะ น่าจะเอาไปลองเล่นไอ้นั่นเนาะ ลาวกาชาดของเราเนาะ <laughs> บางทีก็ฟลุกนะคะน้องๆค่ะ เนาะ พี่ลงให้ก่อน กลัวไม่มีเวลา นะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลต้องห่วงเนาะมีของเขาอันเดียว ลงเลยง่ายๆดีเนาะ นะคะน้องๆค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะ เจอกันค่ะรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆไปหมดเลยเนี่ยจะไปเล่นชุด A อันไหนก็ได้นะที่เรายังไม่ออกนะอย่างอะไรนะ ลาวี ลาวสตาวี เนี่ย ลาวสามัคคีได้หมดนะคะได้หมดนะคะน้องๆลาวกาชาติเนี้ยที่4เนี่ยเอาลองเอาชุดนี้ไปเล่นนะคะน้องๆเจาะเอาก็ได้นะคะ เจาะเอาก็ได้ไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้ เจาะเอาก็ได้นะคะ เจาะเอาก็ได้นะคะไม่ต้องวิ่งรูดก็ได้หรือน้องๆชอบวิ่งรูดก็06นะคะหรือไม่เนี่ยชอบในเนี้ย น้องๆก็วิ่งรูดได้สบายเลยนะคะเนี่ยลองดูชอบตัวไหนเนี่ย นะคะน้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดาววีของเรารวยๆปังๆทุกหุ้นทุกหวยได้ทั้งนั้น ประมาณนี้ค่ะน้องๆเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ